ไปเฉพาะกิจหนึ่งเดียว สิบห้าผู้สูญหายเป็นชายหนึ่งราย ขอทางตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้เนาะ ด้านหน้าตรงนี้
มาส่งต่อมา ส่งต่อมา ส่งต่อมาตะกองไว้ตรงต่อมาเห็นไหมถึงมา ส่งต่อมา
ต่ำลงต่ำลง
ตามลงหนาตามหนาตามหนาตามหลังสูง
ข้างหลังสูง
หนาตาม
เอาที่คนก่อน
นะ ร้อยถ่ายรูปเลยไม่มี ครับ ถ่ายไม่ได้ปะ ตามบอกว่า โดนลงเร็ว
เอาไป
เร็ว
เขาคิดเป็นเสาร์อาทิตย์ เขาคิดเป็นเสาร์อาทิตย์จริงป่ะ
ไปวันนั้นก็ไม่ได้กินเขาไปยัง เขาไปทำเพียน
เอาใส่หลังกระบะ
โอเคเฮ้ยระวังทับหัวมึง